สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ครูพักลักจำกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ EP ที่อะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ ปูพรมให้น้องหน่อยนะครับห่มผ้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ อากาศหนาว <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ปูผ้านะครับ ด้านในนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เสียงนะครับ ที่มันอยู่ภายในเนี้ยในมวลนี้นะครับ มันรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นเนาะมันเป็นความรู้สึกนะครับของผมเองนะครับ ก็ ตู้ทุกตู้นะครับ ที่เป็นตู้ 2.1 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซับเดี่ยวซับคู่เนาะผมก็จะปูผ้าหมดเลยครับ อันนี้ก็คือผ้าตัวนี้นะครับ เป็นผ้าห่มนะครับ ก็ผมคิดว่ามันจะทำให้เสียงที่ได้ออกมามันซอฟต์ขึ้นมันนุ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำการปูมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า <coughs> มันจะปูยังไงนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะปูเนี่ย ด้านในนะครับ เราก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เดินสายให้เรียบร้อยนะครับ เอากาวยอดให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะสายพวกนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือ เราจะต้องวัดปริมาณนะครับ ว่าตรงไหนบ้างที่เราจะปูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะปูก็คือด้านข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับสองข้างอย่างนี้แล้วก็ตรงกลางนะครับ เนาะ มาเดี๋ยวเรามาปูกันดีกว่าครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องมีนะครับ <laughs> ลิ้นพันละ เราจะต้องมีผ้าก็คือผ้าห่มนี่นะครับ ก็ทำการวัดเนาะวัดปริมาณ วัดขนาดให้มันพอดีนะครับ ให้พอดี อย่างด้านข้างตรงนี้นะครับ เราก็ตัด วัดนะครับเนี่ยอันนี้ที่ผมวัดได้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราทากาวก่อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับตัวนี้ นี่ไม่มีแบต ก็เอาแปะให้มันคลุมไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง นี่ครับ เราต้องทำการตัดในส่วนที่มันโดนสายไฟนะครับ เพื่อให้หลบสายไฟนะเห็นไหมฮะ ก็ วัดให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> มา หลังจากที่เราตัดแบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการทากาวครับผม กาวในที่นี้ที่เราใช้ก็คือเป็นกาวนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่ครับ นี่ กาว dogs the fox the dog อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็คือกาวยางนะครับ มาทำไปพร้อมกันเลยครับ เช็คด้วยนะครับว่ากาวโอเคนะ ใช้ได้อยู่นี่นะครับ แล้วก็ ใช้แปรงสีฟันนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะนี่นะครับ นี่นะ ไม่ใช้งานแล้วเอามาใช้งานนะครับ ทาไปเลย ทาให้มันชุ่มๆเลยนะครับ ไม่ต้องทาบางมากเท่าไหร่นะ ถ้าทาบางนะครับ มันจะไม่ติดนะครับผ้านะ ทาไปเลยครับ ก็อย่าทาให้โดนพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ อย่างเช่นพวก BMS นะครับ อย่าไปทาโดนมัน มา เราทาก่อนครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำเสียงให้มันนุ่มขึ้น ถ้าท่านใดไม่ประสงค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ในฝั่งของเราก็คือมี ผู้ที่สนใจสั่งกับเรา เราก็จะทำการปูให้ทุกคนนะครับ ทาไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ทาด้านล่างครับ ทาไปเลย ทาให้ทั่วๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่มีผ้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาเราไปร้านพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ร้านที่มีเครื่องเสียงขายเนี่ย ก็ไปถามเขาว่ามีพรมปูตู้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ไปถามเขาได้ เขาก็จะมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าบางร้านไม่มีก็คือจะเป็นพวก ใยแก้วนะครับ ใยแก้ว แต่ใยแก้วเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ย <coughs> เราต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้ามันเข้าในจมูกเราอะไรเงี้ยครับ มันก็จะอันตรายหน่อยเนาะ นะครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ แก้เหงา ทาไปเลยครับ สายไฟตรงนี้เราสามารถทับได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามีการซ่อมอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถดึงผ้าได้นะครับ มันไม่แน่นมากนะครับ มันสามารถดึงออกได้ โอเค ก็ประมาณนี้ ทาให้มันชุ่มๆนะครับ ให้มันทั่วที่เราจะปูนะครับ เก็บของก่อนก็คือเก็บกาว ปิดฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวกาวเสีย มาปูกันเลยดีกว่าครับ <coughs> ในการเริ่มปูของครูนะครับ ของผมนะครับ ผมก็จะเริ่มปูจากด้านล่างก่อนนะครับ สำคัญเลยนะครับ ก็คือเราต้องตัดทุกอย่างนะครับ ให้มันพอดีพอดิบก่อนนะครับ พอดิบพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปทำงานลงไปที่ชิ้นงานเราเนี่ย มันจะเป๊ะลงตัวนะครับ เริ่มกันเลย นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยเราซีล ขอบตู้ไม่ดีนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ ช่วยให้ลมเนี่ยมันไม่ออกจากตู้ได้นะครับ นะ ก็ มีแต่ข้อดีแหละ <laughs> เราทำไปแล้วเนาะ อ่ะ นี่ครับ ด้านล่าง <coughs> ตัดสายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม สายตัวนี้ก็ไม่มีละ เราก็ปิดไปละ นี่ฮะ นี่ครับ เรียบๆไปเลย ด้านข้างครับผม ข้างนี้ก็คือเป็นตัวนี้เนาะ เราตัดให้เผื่อพอดีแล้ว วางไปเลยครับ ให้ผ้ามันชนเลยนะครับ ชนขอบชนมุมเลยนะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง นี่นะครับ ต่อไป อีกฝั่งหนึ่งฝั่งสุดท้าย นี่ ตัดให้เรียบร้อย แล้วก็ลงไปเลย เราก็ที่สำคัญนะครับ เราอย่าทากาวแล้วก็ทิ้งไว้นานนะ ถ้าทาทิ้งไว้นานเนี่ย กาวมันแห้ง มันจะไม่ติดนะครับ เราก็ต้องรีบลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทับไปเลยครับ ดึงให้มันพอดี ก็คือเราต้องคิดว่า ลำโพงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันคือของเรานะ เราชอบความเรียบร้อยอยู่แล้วเนาะ ทุกคนชอบความเรียบร้อย เขาชอบความเนียบ เราก็ต้องทำให้มันดีๆครับ นี่ เรียบร้อย ไม่มีอะไรยากเลย นี่นะครับ <coughs> ด้านข้าง อันนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ เราก็จะได้ตู้ลำโพงที่ปูผ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดเทสทดสอบต่างๆก็ว่ากันไปนะ นี่ครับ ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็น ที่ยากเลยนะครับ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆละกันว่า สามารถปูแล้วก็ผมคิดว่ามันช่วยให้มัน เสียงนุ่มขึ้นนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนทำอะไรหรือว่ามาแชร์อะไรอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้เพื่อน มาติดตามมารับชมกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม ครูพักลักจำลาไปก่อน บ๊ายบาย